ข้าวเด็กๆกันนะคะ ให้ข้าวเด็กๆ จ้ามาจ้ามาจ้าเด็กๆ กินข้าวเลยกินข้าวแหมแม่นะ แม่บวบนะตลอดเลยนะ แย่งลูกกินเนี่ยแม่บวบเนี่ย อ่ะของคุณแม่เนี่ยอยู่นู่นไป ของคุณแม่เนี่ยอยู่นู่นไม่งั้นเด็กๆกินไม่ได้เลย ต้องแย่งแยกไปอ่ะกินข้าวลูกกินข้าว มามาเร็วๆเร็วๆเร็วๆกินข้าวกินข้าว เด็กๆโตแล้วนะคะ โตมากกินข้าวเก่งมากๆด้วย นี่กินเก่งกินเก่ง จุ๊บจ๊ะจุ๊บจ๊ะเอาคุณแม่ขยับไปกินตรงโน้นนะคะคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะกินเก่งกินเก่งค่ะ แป๊บแป๊บเดียวหมดดูต้นขาแต่ละตัวนะคะอ้วนๆกลมๆทั้งนั้น นี่อ้วนมากอ้วนมาก น้องๆน้องๆตัวอ้วนตัวกลม ฮิปโป อูลาอูตังหมีควายสมแจ สมแจ ดูกินกิน มองได้แสบเนาะมองได้แสบเนาะหมุนหาหมุนหา มองได้แสบเนาะหมุนพุ่นนะ กินพุ่นนะ แต่ละตัว กินอ่านของแสบออกมาทางนอกเฮ้ยตอนกลับออกมาทางนอกแล้ว ตอนกลับเดินออกมาทางนอกแล้วโม อันนี้ขาหรืออะไรเนี่ย ขาหรืออะไรกันแต่ละตัวแม่จะมาแย่งนะคะแม่หาที่ลงไม่ได้เลย แม่หาที่เข้าไม่ได้เลย มันแน่นเต็มจานเลยหมดเลยลูกแม่อย่าโมโหลูก นั่นวงแตกค่ะเมื่อแม่มา แม่ก็โอ้ยอยากกินเถอะดอกแม่ นั่น นั่น แม่ก็เป็นอยากลูก ลูกวงแตกค่ะทุกคน ลูกวงแตกบ่มีไผกล้าแย่งคุณแม่ นั่นโอ้หมีควายสู้นะคะหมีควายสู้นะคะแม่ขา อย่านะคะ อย่ามา ขึ้นเสียงกับหมีควายนะ ตัวอื่นจะไม่กล้าขึ้นเสียงกับแม่นะคะแต่ถ้าแม่ขึ้นเสียงใส่หมีควายนี่จะมีการตอบโต้แต่ละตัวเนาะแยกวงไปโน่นแล้ว อีแม่ก็จักมันอยากยากลูกกินหยังบู อยากยากลูกกินหยังบูลูกเลยบ่อิ่ม แม่ก็มาหากินแต่กับลูกพุ่นนะเบิดแล้วหม่องใดมันแสบนะแม่ก็ได้ โอ้ย ฮิปโปเก็บกินข้างนอกเล็มกินข้างนอก มีควายอยู่ห่างๆกลัวแม่ดุ สองตัวนี้เอาหยอกกันรอก่อน แม่ไปแล้วยัง แม่ไปแล้วยังอ่ะแม่ไปแล้วลูกเข้ามาต่อเข้ามาต่อแล้ว แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเข้ามากินต่อแล้วควายเข้ามาจัดการเลยแม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่ไปแล้ ว โอ้ย หม่องมันแซ่บแม่ก็กินหมดเนาะ รู้จักพากเลยว่าแม่เอ้ย กินของหล้ามันแม่ หม่องใดมันแซ่บหั่น เด็กๆ ก็รู้มารยาทนะคะ ถ้าแม่มาก็จะถอยให้แม่กิน แม่ขึ้นเสียงนิดเดียวเด็กๆ ก็จะแตกออกไปเลย หมดแล้ว หม่องมันแซ่บนะ หมดแล้วแม่เอ้ย นัว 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 เหลือแต่ข้าวร้อนแม่ นี่แม่ โอ้ย ยังแต่ข้าวร้อนแม่ นายอีหลี แม่ไปขโมยกินทางนู้นอีกแล้ว แม่ลูกอ่อนเนี่ยมันยากจริงๆ นะ หมีควายอิ่มแล้วเหรอลูก โดนแม่ดุทีเดียวหมีควายไม่กินเลยเหรอลูก หมีควาย แม่ฮ้ายเป็นเนาะ แม่เว้าเป็นเนาะ ควายก็ย้านแล้ว บ่กล้ากินอีกเลยแล้ว ดูค่ะ อ้วนๆ อ้วนๆ แต่ละตัวอ้วนๆ ยามเช้ามาก็ไม่มีอะไรค่ะ ให้ข้าวน้องๆ ให้ข้าวน้องๆ ให้เสร็จแล้วก็พาออกไปเดินเล่น ไปออกกำลังกาย หาขี้หาเยี่ยวตามประสาค่ะ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มลหนิงแล้วก็น้องหมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ